เฮ้ย มิก เอาการบ้านมาลอกหน่อยดิ
วิน การบ้านนะ ให้ลอกบ้างก็พอไหว แต่นี่นายไม่ทำการบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเว้ย เดี๋ยวก็โง่คิดอะไรไม่เป็นหรอก
น่า ไม่เป็นไรหรอก คิดสักอย่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาครบไหมคะ มา ทีนี้การบ้านที่สั่งไปเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วเอามาส่งตอนนี้เลยค่ะ
การบ้านง่ายมากเลยครับ ผมทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเลยครับ
ครูดีใจนะที่เธอขยันทำการบ้าน โดยเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมา เธอส่งการบ้านครูทุกวันเลย เธอนี่เก่งจริงๆ กีฬาก็ดี การเรียนก็เด่น นักเรียนดูวินเป็นตัวอย่างนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน แต่เขาก็ขยันทำการบ้านอย่างสม่ำเสมอ ตา ตา มาหาครูหน่อยสิ เดี๋ยวตาไปเรียกวินกับมิกมาพบครูหน่อย เข้ามาแล้วนั่งเลย นั่ง มิก เธอลอกการบ้านวินเหรอ
เปล่าครับ ผมทำเองทุกข้อ
โอเค งั้นใครเป็นต้นฉบับ
ผมครับ ผมเป็นต้นฉบับ ไม่จริงครับ ผมเป็นต้นฉบับครับ
โอเค งั้นถ้าไม่มีใครยอมรับนะ ครูจะลงโทษเธอทั้งสองคนเลย ไปวิ่งรอบสนามห้ารอบ
เฮ้ย มึงพากูซวยอะไรเหี้ย
มึงทำตัวมึงเอง
กูไม่ได้ทำ
ผมลอกการบ้านครับ
เฮ้ยวิน ขอคุยด้วยหน่อยดิ นายจะโมโหมีทำไม ที่นายลอกการบ้านเพื่อนมาส่ง และบอกว่าทำเองก็น่าเกลียดน่าขยะแขยงอยู่แล้ว ถ้าแค่การบ้านไม่มีปัญญาทำเองโตไปไม่โกงบ้านโกงเมืองเอาหรอแทนที่นายจะสำนึกผิดแล้วกลับตัว นายกลับโกรธเพื่อนที่ห่วงใยนายเนี่ยนะ
ใช่ มิ้นเขารักเพื่อนมากถึงยอมให้นายลอกการบ้าน แต่นายกลับบอกว่านายทำเอง แบบเนี้ยมันเห็นแก่ตัวเกินไปแล้วนะ
พวกเราเห็นนายเป็นเพื่อนนะ เลยมาเตือนสติให้นายตาสว่างบ้าง
ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะว่าจะกลับตัว
อะไรวะนี่ถ้าไม่ติดเป็นผู้หญิงนะพ่อจะเตะให้เป็นลูกฟุตบอลเลย ผู้หญิงอะไรปาดจับชิบ มันก็ถูกของเขาว่ะ เราจะไปโกรธมิกทำไม มิกไม่ทำอะไรผิดเลย เฮ้ยมิกเราขอโทษว่ะ
ถึงเราจะโกรธนาย แต่ยังไงเพื่อนก็ไม่ทิ้งกัน ถ้านายกลับตัวได้เราก็พร้อมจะช่วยนาย
งั้นช่วยสอนเราทำการบ้านหน่อยได้ไหม
ยินดีเลยเพื่อน
ด้วยความยินดีเหมือนกันมาเดี๋ยวเราติวให้
ขอบใจนะเพื่อน
เนี่ยแล้วข้อนี้เองเดี๋ยวเราติวตัวนี้เพิ่มไหม โอเคเนาะ ติวนี้เพิ่มหมู
นักเรียนทุกคน ผล สอบโอเน็ตออกแล้ว ครูจะบอกว่า โอเน็ตของเราสูงกว่าระดับประเทศ